ผักอบกรอบพิมรี่พายค่ะ ถั่วฝักยาว
อืม
อืมมาดูความกรอบกัน test ความกรอบ อืม เพราะพอเป็นชิ้นอย่างนี้มันอบมามันก็จะแบบแห้งๆเล็กๆอย่างนี้นะคะมา อืม กระเจี๊ยบ เป็นแบบนี้กระเจี๊ยบ
อะไรเนี่ยมือพี่สั่นกว่าผมอีก
อันนี้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ กินแล้วก็เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาอีกอย่างหนึ่งนี่ตื่นเต้นไม่เคยกินเลยเป็นมันฝรั่งอบกรอบหรือเฟรนช์ฟรายนั่นเอง
ไม่เคยกินเลย
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย
ครับ
Channel อีกแล้วทริงคุณผู้ชมขาวันนี้เป็นคอนเทนต์ที่เอาจริงเข้าเมาอ่ะตั้งใจว่าจะไม่ทำเขาว่าเห็นช่องอื่นเขาทำกันไปหมดแล้วแล้วก็คือทำกันไปเยอะมากเราก็คิดว่าเราไม่ต้องทำหรอกแต่ มันไม่ตกกระแสมันไม่ตกและที่สำคัญคือมันขึ้นฟีดมาให้เห็นตลอดจนเราอยากรู้เองว่ามันเป็นยังไงวันนี้เราจะมารีวิวผักอบกรอบพิมรี่พายค่ะนะคะคุณผู้ชมท่านเองสั่งมาเรียบร้อยแล้วบอกก่อนเลยว่าข้าวเม่าไม่ได้ F มาจากหน้าไลฟ์ คือเขามีมีให้ไป F ในโพสต์ด้วยในเพจพิมรี่พายอ่ะก็ไปพิมพ์รหัสแล้วเดี๋ยวมันก็จะเด้งมาใน
อืม
inbox เราแล้วก็โอนงงโอนเงินเสร็จแล้วก็ใส่ที่ยงที่อยู่ชมอันนี้ต้องขอชื่นชมสั่งไปวันอาทิตย์
ได้วันไหน
โอนเงินวันอาทิตย์ของถึงวันจันทร์ตอนเย็น้
โอ เร็วมาก
อ่ะอันนี้เป็น
วันเดียว
รีวิวส่วนตัวมาเป็น packaging แบบนี้เลยนี่ นี่นะคะเป็นกล่องสกรีนพิมรี่พายอย่างสวยงามตอนแรกเอ่อคุณพ่อเห็นกล่องคุณพ่อถามว่าไป F น้ำหอมมาหรอเพราะว่าช่วงนี้เขามีแบบว่าเป็นกล่องสุ่มน้ำหอมเขาก็บอกอ้าวกล่องสุ่มน้ำหอมหรอบอกไม่ใช่ผักกรอบค่ะ
อ่ะฮะ ผักกรอบ
เดี๋ยวเราจะมากรีดให้ดูกันสดๆตรงนี้เลย ของมาวันจันทร์แต่เราไม่ได้ถ่ายวันจันทร์นะคุณผู้ชมเรา ถ่ายวันพุธ นี่นะคะ กล้องเข้ามาอ่ะเปิดกล่องมาจะมี bubble แบบนี้ให้เอามาบีบเล่นได้เอาบีบไม่ได้อีดอกนะ แล้วก็ห่อเป็น bubble มาอีกทีนี่เราสั่งมาห้าร้อยกรัมสองถุงก็เท่ากับหนึ่งกิโลพอดีนะ
อืม
ในนี้ก็จะมีเป็นเปล่าๆไม่มีอะไรตื่นเต้นมาให้เรานะคะแล้วก็มีแบบว่าผักอบกรอบห้าร้อยกรัมคูณสองอ่ะเราจะมาแกะกัน คือรีวิวแบบ real time นะคะ นี่ผักอบกรอบของพิมรี่พายนะคะ มาเป็นถุงซิปล็อกแบบนี้คุณผู้ชมคือสามารถที่จะแบบว่า กินไม่หมดแล้วก็ปิดซิปเอาไว้ได้แต่วันนี้เราจะเทออกมารวมกันตรงนี้อ่า นี่อ่ะดูก่อนนะคะคุณผู้ชม นี่คือแพคเกจจิ้งของผักอบกรอบตราแม่อีพิมพ์อ่ะจะมาเป็นลักษณะนี้เห็นไหมนะคะ ก็เขียนว่าอร่อยเด็ดกินดีมีประโยชน์ ผักแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำหนักสุทธิห้าร้อยกรัมหรือครึ่งกิโลนั่นเอง เพราะว่าเขารีวิวกันทุกเพจทุกช่องแล้วอะแต่ประเด็นคือฟีดยังขึ้นไม่หยุด เราก็เลยแบบอ่ะ
ไม่ได้เราต้องมีบ้าง
เออสักหน่อยนึงคุณผู้ชม คอนเทนต์แล้วก็อยากลองเองด้วย เขามองเองเนี่ยก็เป็นนักเอฟในตำนานนะคะอ่ะ
ไม่สีสันมันดูแบบว่าเหมือนขนมต่างประเทศอะ
นี่ อ่ะ นี่คือผักอบกรอบหนึ่งกิโลกรัมค่ะ
ว้าว
คุณผู้ชมขาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็แน่นอนนะคะ ข้าวโพด
ถั่วฝักยาวฮะ
ถั่วฝักยาวนะคุณผู้ชม อันนี้เป็นนี่ไง ฟักแมว
ฮะฟักทองนี่
อ่าแล้วเราก็มีเป็น อันนี้น่าจะเป็นบีทรูทนะคะ แดงๆนี่ มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย อันนี้น่าจะใส่มาเป็นเพิ่มความอร่อย เพราะไม่ใช่ผักนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขาวๆลักษณะเป็นเฟรนช์ฟราย
มันคืออะไรอ่ะ
มัน มันฝรั่งอบกรอบ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่ากระเจี๊ยบปะ
ทำไมมือสั่นไปทำอะไรมาทำอะไรผิดมาเนี่ยทำอะไรผิดมาวะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่ากระเจี๊ยบปะใช่ปะ
ไม่ใช่เปล่า
กระเจี๊ยบเนี่ย ใช่ไหม กระเจี๊ยบไหมมอส อันนี้คือกระเจี๊ยบนะคะคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้พุทรา พุทราจีน มีเห็ดด้วย เห็ดนี่จะปริมาณไม่เยอะมากนะคะ เห็ดเป็นเห็ดหอม อ่ะ ดูทรงแล้วก็ครบแล้ว เดี๋ยวมาชิมกันทีละอย่าง ชิมง่ายที่สุด อันนี้มันเยอะ ถั่วฝักยาว
อืม
อืม มา ดูความกรอบกัน เทสความกรอบ อืม
อืม feel แบบกินขนม
คุณผู้ชมหวาน หวานมาก แล้วไม่เหม็นเขียว เนาะ เหมือนสแน็คแจ็ค
อ่าใช่
อันนี้เหมือนเลย ถั่วฝักยาวอบกรอบนี่เหมือนสแน็คแจ็คเลย ขนมดีๆของคนดี อืม
อืม
ถั่วฝักยาวคือสแน็คแจ็คเลย เดี๋ยวนะเขาต้องขอดูปริมาณโซเดียมหน่อย เยอะหรือเปล่า
ไม่มีบอก
ไม่บอก
ว่าโซเดียมเยอะนะแต่ว่า
คือมันจะมีเกลือๆอยู่อะเพิ่มความเค็มแต่ว่าส่วนตัวมันจะเป็นออกหวาน
ได้
แล้วอร่อยเลย อร่อยเลยคุณผู้ชมใช่
กินเพลินกินเพลินนะอย่างเงี้ย
มา เรา move on กันไปที่ฟักทองบ้าง เนี่ย ฟักทองเป็นชิ้นอย่างนี้ มันอบมา มันก็จะแบบแห้งๆเล็กๆอย่างนี้นะคะ มา อืม
มันก็
อืม อันนี้ก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งเป็นรสชาติฟักทองแต่ว่าจะหวานน้อยกว่าถั่วฝักยาว
ใช่
จะไม่แข็งเลย
อร่อย
texture ละเอียดมากอร่อย น้ำอีดอกเพลินเด้อ
นี่ผมมีขนมกินละ
วันนี้มีขนมกินแล้วอะดูหนังอะ
<laughs> ใช่ใช่
ดูหนังวันนี้แล้วลักษณะจะ อืม ดีมาก ลืมบอกว่าเขาขอรีวิวยี่ห้อเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ารีวิวหลายยี่ห้อสั่งกินยากบางทีไปสั่งมาจากหลายที่คุณผู้ชมไม่รู้จะสั่งตามยังไงอันเนี้ยถ้าดีก็ไปสั่งในเพจพิมรี่พายถ้าไม่ดีเราจูจูไว้อย่าไปบอกเพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะเดี๋ยวโดนด่า แต่ว่าตอนนี้กินมาสองอย่างอร่อยมากเพราะว่ามันจะมีบางคนบอกว่าสั่งบางที่มันจะแข็งมาก โอ้ยอันนี้ดีมากเลย
กระดูกผักยาวของสแน็คแจ็คจริงอ่ะ
ถั่วฝักยาวคือสแน็คแจ็คค่ะ
<laughs>
ฟักทองก็อร่อยมาเรา move on ไปที่กระเจี๊ยบ เป็นแบบนี้กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบนี่คนเป็นโรคกระเพาะทานแล้วดีนะคุณผู้ชมมันจะมียางที่สามารถไปเคลือบแผลในกระเพาะรักษาได้อ่า
อืม
นี่อันนี้อันนี้
สาระน่ารู้
กระเจี๊ยบค่ะเป็นแบบนี้
อะไรเนี่ยมือพี่สั่นกว่าผมอีก อืม
สแน็คแจ็คสอง
มันกรอบเกิน
อืม สแน็คแจ็คสองเลยแต่ว่าจะหวานน้อยกว่าถั่วฝักยาวนะ
อือฮึ
แต่อย่างที่บอกว่าเกลือไม่เยอะดีโซเดียมน้อยอ่ะ
แล้วพอมันกรอบอย่างเงี้ยสารอาหารในผักมันยังอยู่ไหมพี่
คิดว่าไฟเบอร์ยังอยู่
อือฮึ
แต่ว่าบางอย่างวิตามินอะไรเงี้ยมันผ่านความร้อนมันอาจจะหายไปอันนี้ต้องยอมรับแต่ว่านี้ไม่รู้นะคุณผู้ชมอืมกระเจี๊ยบดี
อาจจะ อาจจะหายไป
คือหวานไม่เท่ากับถั่วฝักยาวแต่ทุกอย่างไม่มีอะไรเหม็นเขียวเลยตอนนี้
อืม
อันนี้คือบีทรูทนะคะบีทรูทนี่คนรีวิวมาเยอะว่าค่อนข้างแข็งเดี๋ยวเขามาอยากรู้ว่าเป็นยังไง
ไม่แข็งนะ
ไม่แข็งเลย
มันก็ feel กรอบอ่ะ
หวานทุกอันเลยอะ
<laughs>
เหมือนกินขนมเลยอะ
เพลินนะผมบอกเลยกินอย่างเงี้ย
ทานแบบนี้ระวังอย่างเดียวคือโซเดียมเพราะมันจะมีความคลุกเกลือมาปรุงรส
ใช่ ต้องกินน้ำไม่เยอะ
แต่เรื่องคาร์โบไฮเดรตไม่เยอะแน่นอนบีทรูทอร่อยอ่ะเนี่ยชิ้นอย่างนี้คุณผู้ชมไม่แข็งเลยนะ ทุกอย่างเคี้ยวได้แบบปกติอ่ะ อืม
อืม
เดี๋ยวน้ำเปล่าใส่แก้ว เฮ้ยไม่เอา กินไปกินมานะคะผักเริ่มติดคอเอาจริงหวานที่สุดนะคือระหว่างรอน้ำหวานที่สุดที่กินมาแล้วนี่คือถั่วฝักยาวรองลงมาคือฟักทองบีทรูทแล้วก็หวานน้อยที่สุดจะเป็นกระเจี๊ยบ แต่เอาจริงอร่อยหมดเลยอันนี้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ กินแล้วก็เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อืม
มือสั่นทำไมอ่ะ
คือของเราเหรอไม่ม่วงอ่ะ
กินแล้วก็เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อืมมันก็คือมะม่วงหิมพานต์
อืมถูกต้อง มาอีกอย่างหนึ่งนี่ตื่นเต้นไม่เคยกินเลยเป็นมันฝรั่งอบกรอบหรือเฟรนช์ฟรายนั่นเอง
ไม่เคยกินเลย มันก็คือ <laughs> มันก็คือเป็นไฟ
ก็คือเฟรนช์ฟรายนะคะคุณผู้ชม เป็นเฟรนช์ฟราย ชอบความใส่เฟรนช์ฟรายมาเพิ่ม texture
อืมมันก็คือเป็นไฟ
แต่ไม่หวานเลยมันคือมันฝรั่ง เรา feel แบบเค็มๆมันๆนะกินเพลินๆอีกชิ้นหนึ่งนี่อันนี้จะมีมาไม่เยอะเพราะว่ามันแพงด้วยอันเนี้ย
อือฮึ พี่กินพุทรายัง
คือเห็ดหอม นะ อร่อยมากคือของเห็ดอร่อยมาก เห็ดอร่อยมาก
มีกินเห็ดไหมอ่ะ
เขาชอบอ่ะมันแบบ
อืม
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 เห็ดอร่อยมาก คือหวานหวานกินเพลินๆอ่ะ
กินได้หมดทุกอย่างเนี่ยคือ
หืม เดี๋ยวมีพุทราเขาบอกพุทราค่อนข้างแข็งเดี๋ยวดูก่อนเนี่ยดูแล้วก็น่าจะแข็ง
ก็ระวัง
อืม
แล้วน้ำอ่ะ
นี่อันนี้เป็นพุทรานะคะ
อืมเสียงกรอบมากอ่ะ
แข็งนิดนึงแต่ว่าเคี้ยวได้ที่สำคัญคือหวานหวานเป็น feel หวานน้ำหวานแบบหวานนะมันหวานเลยอ่ะ
มาน้ำเชื่อมเงี้ยเหรอ
มันเป็นหวานแบบผลไม้
อืม อืมหวาน
หวาน
ข้างในมันอะหวาน
คุณผู้ชมถ้าเอาให้แบบเรียงลำดับตามความชอบข้าวเม่านะ อันดับหนึ่งข้าวเม่าให้เห็ด อันดับสองข้าวเม่าให้ถั่วฝักยาว
อืม
อันดับสามให้ฟักทอง กับบีทรูทเท่าๆกันที่ข้าวเม่าเฉยๆคือเฟรนช์ฟราย
เพราะกินประจำอยู่แล้ว
อ่ามันชอบนะ
<laughs> แต่มึงชอบเผือกถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวดี
อืม
ถั่วฝักยาว คือสแน็คแจ็ค
อืม
รสชาติเหมือนกันเดะแต่เราได้พลังงานน้อยกว่า
อ่ะฮะ
คือไม่อ้วนสแน็คแจ็คมันเป็นมันเป็นแบบแป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตอันนี้มันเป็นผัก
แป้ง โซเดียม
ต้องยอมรับว่าอันนี้ว้าวมากเพราะว่าคือสแน็คแจ็คค่ะขนมดีของคนดี อืม แต่ประเด็นคือสั่งแยกไม่ได้นะคะ
มันจะมารวมๆกัน
มันจะมาแบบรวมๆกันเอาจริง กินผสมมันเพลิน มันจะไม่เบื่อ ได้แบบ
จะมีหลายรสไง
อ่าได้รสชาติหลายๆรสเอาเป็นว่าใครนะคะอยากจะหาขนมทานเล่น เขามาก็รู้สึกว่าอันนี้น่าจะมีคุณค่าทางอาหารมากกว่าขนมขบเคี้ยวทั่วไปแต่อย่างที่บอกมันคลุกผงปรุงรสหรือมีเกลือมาด้วยดังนั้นระวังเรื่องโซเดียมไปด้วย โซเดียมเยอะก็ไม่ดีนะคะไตจะทำงานหนักแล้วก็มันจะทำให้เราบวมน้ำสอนคนอื่นเก่งมากแต่แดกยำทุกวันนะคะกับส้มตำก็เออเป็นห่วงคุณผู้ชมและเป็นห่วงตัวเองด้วย
ไม่แต่พี่เป็นคนกินน้ำเยอะอยู่แล้วไง
ใช่
อืมน้ำอะไรอ่ะ
น้ำเปล่านะคะ
อ่า
ทานน้ำเยอะๆก็ช่วยให้เราขับโซเดียมออกจากร่างกายได้ดีขึ้นนะคะแต่อย่างที่บอกว่าทานทุกอย่างแต่พอดีบอกทุกคนเก่งมากเลยแต่ตัวเองก็คือยังแดกยำอยู่ไม่หยุดไม่หย่อนสำหรับวันนี้ก็มารีวิวกันสั้นๆสำหรับผักอบกรอบของพิมรี่พายปังไม่ไหว
เป็นสวย
ใครสนใจสามารถไป เอฟ ได้นะคะที่เพจพิมรี่พายขายทุกอย่างไม่จำเป็นต้องรอตอนไลฟ์มันจะมีโพสต์อะไปพิมพ์ใต้โพสต์ได้รหัสน่าจะเป็นผอหนึ่งหรืออะไรสักอย่าง <laughs> ทำไม่ได้แล้ว แล้วก็เท่ากับจำนวนถ้าเกิดสั่งหนึ่งถุงก็ไม่ต้องเท่ากับแต่ว่าถ้าเกิดมากกว่าหนึ่งถุงก็เท่ากับแล้วก็จำนวนไปสิบถุงก็ผอหนึ่งเท่ากับสิบอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวเขาจะมี
อืม
confirm order มาทาง inbox โอนเงินส่งสลิปใส่ที่อยู่มาถึงหน้าบ้านคุณนะคะภายในระยะเวลาไม่นานหมายถึงของข้าวเม่านะถ้าสมมติคุณผู้ชมรอนานไปด่าพิมรี่พายอย่าด่าข้าวเม่านะคะไม่เกี่ยวเลยไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆมารีวิวเพราะว่าเห็นว่าคนรีวิวเยอะแล้วก็เราเองก็อยากลองกินก็เลยมาเป็นคลิปสั้นๆวันนี้นะคะคุณผู้ชมไปแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
เราไม่เกี่ยวนะครับ <laughs>
subscribe กับช่องเม่ามอยด้วยแล้วก็คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย